ตอนเย็นเราจะทำลาบปลากัน ทำตั้งแต่ตอนนี้เลยไหม
ไม่ คั่ว
ไปดีกว่า ไปเลยนะจ๊ะจัสติน
เอาก็เอาหางเอา
ตอนเย็นค่อยยำใช่ไหม
เก่งค่อยทำ
ไปเยอะๆแต่รอบนี้แต่ โอเค ไปดีกว่า ไปเลยนะจ๊ะจัสติน
เอาก็เอาหางเอา
ตอนเย็นค่อยยำใช่ไหม
เก่งค่อยทำ
ไปเยอะๆแต่รอบนี้แต่ ทำไรจ๊ะ จัสตินทำไร ตอนเย็นเราจะทำลาบปลากัน ทำตั้งแต่ตอนนี้เลยไหม
ไม่ คั่ว เอาหางเอาหัวปีกเอาปีกออก แล้วก็ลาบเลย
ทำไรจ๊ะ จัสตินทำไร มีไข่ไหม
ไม่จ้ะ
แม่แม่มาปลา
เสร็จ ทำเสร็จแล้วใส่ตู้ไว้ก่อน
แล้วตอน มีไข่ไหม
ไม่จ้ะ
แม่แม่มาปลา มีไข่ไหม
ไม่จ้ะ
แม่แม่มาปลา อนาวแช่น้ำ โอเค อนาวแช่น้ำ อนาวแช่น้ำ ตั้งใจ ดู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  เยอะมาก ตอนเย็นเราจะทำลาบปลากัน ทำตั้งแต่ตอนนี้เลยไหม
ไม่ คั่ว
ไปหามาแล้วก็ทำอีกอะนะ เพราะว่ามี มีอะไร มีเมียขี้เกียจ ดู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  เยอะมาก
เสร็จ ทำเสร็จแล้วใส่ตู้ไว้ก่อน
แล้วตอนรอบนี้ตัวโตกว่าคราวที่นั้นเนาะ แต่รอบนี้ตัวโตกว่าคราวที่นั้นเนาะ ไปดีกว่า ไปเลยนะจ๊ะ จัสติน
เอาก็เอาหางเอา
ตั้งใจ อนาวแช่น้ำ อนาวแช่น้ำ โอเค ดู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  เยอะมาก ตอนเย็นค่อยยำใช่ไหม
เย็นค่อยทำ
ไปเยอะๆแต่รอบนี้แต่ ไปดีกว่า ไปเลยนะจ๊ะ จัสติน
เอาก็เอาหางเอา
ทำไรจ๊ะ จัสตินทำไร อะไรไว้อะทำไมมันเป็นสี
น้ำสาวขาว
ทำไรจ๊ะ จะตีนทำอะไร ตอนเย็นเราจะทำลาบปลากัน ทำตั้งแต่ตอนนี้เลยไหม
ไม่ คั่ว
ไปดีกว่า ไปเลยนะจ๊ะ จัสติน
เอาก็เอาหาน้อง
โอเค ทำอะไรจ๊ะ จัสตินทำอะไร มีไข่ไหม
ไม่จ้ะ
แม่แม่มาปลาตอนเย็นค่อยยำใช่ไหม
เย็นค่อยทำ
ไปเยอะๆแต่รอบนี้แต่ทอดไหม ช่วงนี้แม่แม่มันกินไก่เนาะ อนาวแช่น้ำ
หางเอาหัวปีกเอาปีกออก แล้วก็ลาบเลย
ตั้งใจ ตอนเย็นเราจะทำลาบปลากัน ทำตั้งแต่ตอนนี้เลยไหม
ไม่ คั่ว
ทำอะไรจ๊ะ จะตีนทำอะไร โอเค ดูดูดู เยอะมาก อนาวแช่น้ำ โอเค ไปไว้อะทำไมมันเป็นสี
น้ำสาวขาว
ทอดไหม ช่วงนี้แม่แม่มันกินไก่เนาะ ตอนเย็นค่อยยำใช่ไหม
อืมเย็นค่อยทำ
ไปเยอะๆแต่รอบนี้แต่ โอเค ดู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  เยอะมาก แต่รอบนี้ตัวโตกว่าคราวที่นั้นเนาะ แต่รอบนี้ตัวโตกว่าคราวที่นั้นเนาะ ทำไรจ๊ะ จะตีนทำไร ทอดไหม ช่วงนี้แมมแมมมันกินไก่เนาะ แต่รอบนี้ตัวโตกว่าคราวที่นั้นเนาะ